จาก
สู้
นี่สองคน
ๆสู้ชีวิต
ใจมันบ่เฟียว คำเดียว ไอ้จื้อรวย
ยังไหว
จื้อรวย
เยอะ
จื้อไอ้รวย
ตั้งแต่กี่โมงครับ ตีห้าเนาะ
เนี่ยยากเลย มา
ตั้งแต่
มาหกโมง
ตะวันแล้วก็ฟ้า ตั้งแต่ตะวันแล้วก็ฟ้า
มาให้ลูกเลย ไปทำในโอ่งเลย
ไม่ได้เมาแค่ไม่เหมือนเดิม
เออไม่เหมือนเดิม เดินไฟตรี
ไม่ไม่ไม่ได้จะตี้ขอแบ่งอันนี้ไปจะตี้
แต่ที่บอกว่าเมาแต่เจ้าของกูไม่โดนสักทีให้ซอยนิดเดียวเอง
ไอ้ ไอ้จะตี้จะทาง
เออ
จะทางยังอยู่
ซอยน้อยโพดเนาะไม่ถึงเลยเตะแก้วทิ้งเลย
แล้วพี่เอาอะไรลูกเอาผ้าให้
จะตี้ จะที่มั่ว จะทางอยู่
เออ
เที่ยวมั่ว
อย่าถึงเรื่อง
จะตี้ไม่รู้เรื่องจะทางอยู่
กลับยังไงจ๊ะ ให้ไปส่งไหมจ๊ะ
เหมือนเดิม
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 ตามเหมือนเดิม
ยาง
เจ้ายา
รู้กันตามเหมือนเดิม
อ๋อนี่ไม่ใช่นี่ก่อน
ตามเหมือนเดิมตามรัฐ
ถ้าตกละ เราจะนิ่ม
วันนี้จะมาขึ้นจริงกัน
เอามาอยู่นี่ไอ้ลูกมันไปอยู่นี่บ่
ตามเหมือนเดิมตามรัฐ
โอ้ฟังเลย
ตามรัฐ
ทำไมเหมือนไอพีอาร์พาโลจังเลย เอ้ย
ไอ้เหี้ยทางรัฐ ทางรัฐ
บทบทเพลงมีเลย ยี่ ก็ลงมือตั้งให้ล้านหนึ่งเลย
เอ้ย เออสาธุ
ใจ
เอาเพลงแล้วเมื่อกี้